สำคัญมากกว่าคือเรื่องไม่บอกล่วงหน้านะครับคือไปตรวจราชการตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเรื่องนโยบายเรื่อง Aviation Hub เป็นหนึ่งในนโยบายเรือธงของรัฐบาลสนามบินสุวรรณภูมิเคยเป็นสนามบินที่ระดับ top ๆของโลกแต่อันดับตกลงไปเยอะมากถ้าเกิดท่องเที่ยวซึ่งก็เป็นนโยบายเรือธงของเราอีกเหมือนกันที่มีท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาอย่างมโหฬารเนี่ย journey ที่เขาเข้ามาแต่ก้าวแรกที่เขาเหยียบแผ่นดินไทยเนี่ยเขาต้องมีความสุข ไม่ว่าเป็นเรื่องของ immigration
อืม
ที่ต้องไม่เข้าคิวนาน
ครับ
นะเรื่องกระเป๋านะครับเรื่องแท็กซี่ที่มารับใช่ไหมถ้าเกิดเราไปถึงปั๊บแล้วเราบอกว่าเราจะไปเนี่ยทางด้านตมขอโทษทีเขาอาจจะรีบรีบเร่งระบายคนให้ได้เร็วๆ
อืม
แต่ถ้าเกิดผมไปโดยผมไม่ไม่ได้บอกเราไปดูจริงแล้วผมเห็นจริงๆว่าความลำบากนี่คืออะไรคิวยาวเหยียดตั้งแต่บันไดลงมาวนเป็นตัวงูเลยแล้วไม่สามารถทำอะไรได้ผมคิดว่ามันก็เป็นปัญหานะ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ลงต้องลงลงไปแบบ แบบไม่บอกล่วงหน้า
อืม
จะได้มีการเตรียมการดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่าไม่ได้ไปจับผิดหรือไปอะไรหรอกครับแต่ว่ามันเป็นมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วซึ่ง ก่อนที่ผมเป็นนักการเมืองเนี่ยบริษัทเก่าผมก็ทำอย่างนี้เราไปตรวจงานผมก็จะไปแบบแบบแบบไม่มีการประกาศล่วงหน้า มันจะได้สถานภาพที่มันจริงมากกว่านะครับเราแก้ไขปัญหากัน